สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้า ก็เป็นวันที่ 19 กันยายน 2567 จ้า วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องสาวภูปอจ้า ในวันนี้สาวภูปอก็มีแนวทางเลขให้โชคจากท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านส่งมาให้จ้า นั่นก็คือ ท่านอาจารย์เซียงลำปาวจ้า ท่านอาจารย์เซียงลำปาว สำหรับวันนี้เด้อจ้า ท่านก็ได้ให้เลขวิ่ง และก็เลขจับคู่มาอีกเช่นเคยจ้า ท่านบอกว่าหากท่านใดชอบตัวไหนหรือชอบตัวใด หรือถูกใจตัวใด ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อจ้า ชอบตัวไหนก็สามารถจัดไปได้เลยจ้า วันนี้เด้อจ้า ท่านก็ได้ให้แนวทางมาแล้วจ้า นั่นก็คือ เลขวิ่งนั่นก็คือ 0 กับ 1 บ่รอ วิ่งบนวิ่งล่าง ส่วนเลขจับคู่นั่นก็คือ 06 16 08 18 นี่ก็เป็นแนวทางของท่านอาจารย์เซียงลำปาว วิ่งบ่รอบนล่างนั่นก็คือ 1 กับ 0 ต่อมาจ้า เลขจับคู่นั่นก็คือ 06 16 08 18 จ้า นี่ก็เป็นแนวทางของงวดวันที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้จ้า คลิปนี้เด้อจ้า ก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นจ้า บ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องสาวภูปอแหน่เด้อจ้า สาวภูปอสวัสดีจ้า